ยินดีต้อนรับสู่เมืองสุขสยามที่ไอคอนสยามครับทุกคนวันนี้พามาเดินเล่นอีกแล้วมาอัปเดตคนเยอะแยะ เราจะไปดูขึ้น ช่วงเวลาขึ้นเรือตอนทุ่มครึ่งดูว่าจะเป็นยังไงดูพื้นที่ในสุขสยามเมืองสุขสยาม
亲爱的顾客朋友，欢迎光临暹罗乐城，请您妥善保管好自己的随身物品，以免
หน้า low หน้า season ก็คนก็เยอะเนาะ เยอะแล้วว่าเยอะจริงๆโอ้โหเยอะนี่ขนาดหน้า low นะเนี่ย มาอัปเดตที่ไอคอนสยามช่วง low season วันที่ 18ครับผมวันที่18กรกฎาคม2568โอ้ใครบอกว่านักท่องเที่ยวไม่มีมันแน่นมากองกันอยู่ตรงนี้หมดเลยแน่นมาก <laughs> เขามาขึ้นรอขึ้นเรือที่ไอคอนสยามเรือดิสนีย์ครูซที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับทุกคน โอ้โห โอ้มาวันนี้ได้เห็นอะไรก็จัดสวยจัดสวยจัดงามโอ้โห แตกต่างแต่ละวันเลยวัน มาวันหนึ่งก็จัดอย่างหนึ่งมาวันหนึ่งก็จัดอย่างหนึ่ง
เซิ่งเสียงโจว ทางซ้ายสุดคือต้นไม้วิเศษที่สามารถพ่นฟองสบู่หลากสีได้ในดงดอกไม้ มีเหล่าผู้ถูกห้อยจิ๋วแสนสนและน่ารักชื่อว่าอียาวพรตรงกลางคือจุนจุนสัตว์เทพน่ารักจากราชวงศ์โจวตะวันตกของจีน เชื่อกันว่าสามารถกลืนกินสัตว์ร้ายได้เป็นนางฟ้าผู้พิทักษ์แห่งความหวัง ด้านซ้ายของจุนจุนคือเวยโซผู้พิเศษที่สามารถขับไล่สิ่งชั่วร้ายและสิ่ง อับมงคลด้านขวาคือหลิงเมาแมวเทพผู้มีพลังสืบพันธุ์ตนเองเป็นสัญลักษณ์ของความสงบสุขและการอยู่ร่วมกัน กลุ่มโคมไฟสัตว์เทพมอบพรและชัยอย่างไม่มีวันสิ้นสุด
ข้างหน้าเลยนะครับ